สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ช่องอาจารย์หนานต่อยสื่อสร้างสรรค์เพื่อเรียนรู้และแบ่งปันครับ วันนี้พบกันกับบรรยากาศที่หนาวๆนะครับ ผมได้ ถ่ายทำ คลิปวิดีโอเกี่ยวกับ การให้อาหารวัวแบบประหยัดต้นทุนอีกรูปแบบหนึ่ง คือการให้ฝุ่นข้าวโพดกับวัว ซึ่งสามารถทำให้วัวอ้วนได้ไปติดตามรับชม รับฟังได้เลยครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้เราจะมาพบกับการให้อาหารวัวแบบลดต้นทุนนะครับ โดยที่ใช้ อาหารข้น ให้น้อยที่สุดนะครับ โดยที่รอบบ่ายนี้นะครับ เราจะให้เพียงแค่ฝุ่นข้าวโพดเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวไปติดตามรับชมนะครับว่าเรามีวัตถุดิบอะไรบ้าง ครับ ก็ฝุ่นข้าวโพดนะครับอันนี้คือฝุ่นข้าวโพด ครับ นี่คือลักษณะของฝุ่นข้าวโพดนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือฝุ่นข้าวโพดที่ซื้อมานะครับ ในราคากิโลกรัมละ 2.5 บาทนะครับ รวมค่าขนส่งก็ประมาณ3 บาทนะครับ ฝุ่นข้าวโพดกระสอบนี้นะครับ ก็จะให้วัว ประมาณ 3 4 5 6 7 8 ตัวนะครับ8 ตัวครึ่งนะครับ8 ตัวนะครับ ก็เทฝุ่นข้าวโพดลงไปนะครับอันนี้ก็ จะเห็นว่า ลักษณะของฝุ่นข้าวโพดนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ เลี้ยงวัวหน้าแล้งนะครับ เราก็ต้องหาวัตถุดิบที่ มีอยู่ใน ชุมชนนะครับ มีอยู่ในบ้านเรานะครับ โดยที่ ให้มีค่าใช้จ่ายน้อยที่สุดนะครับ เพราะว่า หากว่าเราใช้อาหารข้นแต่เพียงอย่างเดียวเนี่ย มันมีค่าใช้จ่ายสูงนะครับ มันก็จะทำให้เราไม่คุ้มทุนนะครับ ไม่คุ้มค่า ในการ เลี้ยงวัวนะครับ เลี้ยงวัวหน้าแล้งเนี่ยต้องหาอะไรมาเสริมแบบนี้นะครับ พอเราเทฝุ่นข้าวโพดลงไปอย่างนี้แล้วนะครับ ก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ อันนี้ครับ น้ำกากน้ำตาลนะครับ กากน้ำตาลเราก็หมัก ใส่เกลือลงไปนะครับ คนๆให้เข้ากัน ก็ เทราดลงไปอย่างนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ ลดฝุ่นนะครับ ความคลุ้งของฝุ่นนะครับ ก็ มันจะทำให้ มีฝุ่นน้อยลงนะครับ วัวก็จะกิน จะมีรสชาติที่หวานขึ้นนะครับ เพราะกากน้ำตาลนะครับ แล้วก็มีรสชาติเค็มหน่อยๆนะครับ ด้วยรสชาติของเกลือนะครับไอ้นี่ก็ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ จะทำการคนนะครับ ตอนนี้ผมไปหา ของมาคนก่อนนะครับ ก็ตอนนี้ในระหว่างนี้ก็ดูวัวไปก่อนนะครับ ในระหว่างนี้ก็ดูวัวไปก่อน ครับ อย่างเจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าแลนดิ้งนะครับ เจ้าแลนดิ้งเนี่ยเป็นวัว บราหมันเลือดร้อยนะครับ ซึ่งวัวบราหมันเลือดร้อยก็ถ้าเปรียบเหมือนคนก็คือเป็นฝรั่งนะครับ แต่ก็มาอยู่เมืองไทยนะครับ มากินอาหารแบบบ้านๆนะครับ ก็กินได้นะครับ โดยปกติถ้าวัวเลือดร้อยเขาก็จะเลี้ยงด้วย อาหารข้นกันนะครับ พอเรามาเลี้ยงแบบบ้านๆก็ใช้อาหารแบบบ้านๆนะครับ ก็ไม่ผอมนะครับ ก็อ้วนดีนะครับ วันที่1 กุมภานี้ก็จะมีอายุครบ1 ปีนะครับ1 ขวบ อันนี้ก็เจ้าแลนดิ้งนะครับ ทีนี้เรามาดู วัตถุดิบนะครับ ก็พอได้แล้วก็คนนะครับ มันก็จะมีฝุ่นหน่อยๆนะครับ ก็ราดลงไปนะครับ ครับ ซึ่ง ช่วงบ่ายนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อาหาร ฝุ่นข้าวโพดนะครับ ถ้าหากว่าเรามีวัตถุดิบอย่างอื่นก็สามารถนำมาผสมได้นะครับ ของผมเองนะครับ ผมมีลำเดี๋ยวผมใส่ลำไปอีกนิดนึงนะครับ ก็ เพิ่มปริมาณโปรตีน ให้กับ อาหารนะครับ ก็ประยุกต์ใช้ไปเรื่อยๆนะครับ มีอะไรผสมไปเรื่อยๆนะครับ มีอะไรก็ใส่เข้าไปนะครับ ที่มันเป็นของใน บ้านเราอะครับนะครับ จากเดิมทีที่ฝุ่นข้าวโพดมันมีโปรตีน ประมาณ 7% นะครับ ประมาณ 7% เนี่ยเราก็ผสมรำเข้าไปนะครับรำก็มีปริมาณโปรตีนที่ เยอะกว่านะครับ ก็ทำให้โปรตีนของ อาหารที่เราผสมเนี่ยมันมีปริมาณมากขึ้นนะครับวัวก็จะมี กล้ามเนื้อสร้างกล้ามเนื้อนะครับ มีอัตราแลกเนื้อที่ดีขึ้นนะครับ ก็คนไปเรื่อยๆนะครับ อย่างเงี้ยครับง่ายๆนะครับ เลี้ยงแบบบ้านๆ ดีกว่า เราปล่อยให้ไปกินตาม ทุ่งนาหรือตามสวนตามแปลงหญ้าที่ไม่มีหญ้านะครับ ก็เป็นอาหารวัวหน้าแล้งนะครับ ทีนี้เราก็มาดูนะครับว่า ตัวหนึ่งเราให้ปริมาณเท่าไหร่นะครับ ไม่เยอะครับ นี่ถังนี้นะครับ ก็ให้ไปเลยนะครับ เต็ม1ถังนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ ครับหนึ่งถังนี้นะครับ เดี๋ยวเราให้เจ้าแลนดิ้งทีหลังนะครับให้เจ้า ตัวนี้กันแล้วกันอ้าว เนี่ยครับกินดีครับ นะครับกินดีนะครับ วัวไม่ผอมเลยนะครับดูสังเกตวัวเลี้ยงลูกนะครับปกติวัวเลี้ยงลูกจะผอมนะครับอันนี้ก็ไม่ผอมนะครับ ลองดูใกล้ๆนะครับ เอาเรามาดูชุดนี้ต่อนะครับไอ้นี้ก็ให้ ได้หมดนะครับไอ้นี่เป็นวัว ไซส์ วัวตัวผู้นะครับที่ผมบอกไว้นะครับนี่โอ้โห กินกันเก่งนะครับ ดูบรรยากาศการกินนะครับ กินเก่งนะครับโอ้โหเจ้าตัวนี้ก็ โผล่มาอีกคอกหนึ่งเลยนะครับอันนี้วัวตัวผู้นะครับที่ผมบอกว่าขุดไว้เพื่อที่จะสร้างโครงสร้างนะครับ ครับเดี๋ยว ผมจะเอามาให้อีกตัวหนึ่งนะครับดูบรรยากาศไปก่อน ครับกินกันอย่างอร่อยอร่อยครับ ไอ้นี่ก็ เจ้าโดนัท วัวของไข่มุกกับคุณอานะครับเจ้าโดนัทเห็นไหมครับกินแบบ ไม่ผอมเลยนะครับวัวแต่ละตัวของคอกนี้ ครับวันนี้วัวท้องครับวัวท้องก็กินได้ครับ เห็นไหมครับวัวท้องก็กินได้นะครับกินดีด้วยนะครับ ตัวนั้นชื่อเจ้าดอลล่านะครับอันนี้เจ้าดอลลี่ครับเจ้าดอลลี่ นี่วัวสาวนะครับวัวสาวใหญ่ละบามันนะครับก็กินเก่งครับ ครับทีนี้ก็มาดูนะครับวัวฝรั่งนะครับบราห์มันเลือดร้อยนะครับ ก็กินอาหารแบบบ้านๆได้นะครับ กินดีกินเก่งครับ อาหารสูตรนี้ก็สามารถลดต้นทุนสำหรับเกษตรกร คอกบ้านๆอย่างเราๆนะครับ คลิปนี้ก็เป็นการนำเสนอการใช้ฝุ่นข้าวโพดนะครับในการเลี้ยงวัวหน้าแล้งนะครับ เดี๋ยวคลิปถัดไปผมจะมีสาระเด็ดๆ มีสูตรอาหารที่ หาได้ในชุมชนท้องถิ่นของเรามาฝากสำหรับคลิปนี้ พบกันเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมครับอาหารสำหรับลดต้นทุนนะครับใน การเลี้ยงวัวหน้าแล้งด้วยฝุ่นข้าวโพด ที่ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันไปนะครับท่านผู้ชมครับหากท่านคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์มีสาระ และเป็นประโยชน์ที่จะสามารถแบ่งปันให้กับผู้คนในสังคมได้โปรดกดไลค์กดแชร์เพื่อให้แต่ละท่านแต่ละคนนำไปใช้ประโยชน์กันต่อไปครับ